สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนายนพดล ปัทมะบอกถึงกรณีที่นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์พาดพิงท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรที่ได้กล่าวว่าเศรษฐกิจขณะนี้แย่กว่าช่วงต้มยำกุ้งนั้น ขอชี้แจงว่าสิ่งที่อดีตนายกทักษิณให้สัมภาษณ์ที่เชียงใหม่ในขณะที่พบปะพี่น้องนั้นท่านพูดในฐานะคนที่ห่วงใยบ้านเมืองไม่ได้มีวัตถุประสงค์ทางการเมืองและการพูดก็ไม่ได้หมายความว่าต้องการให้เห็นว่าเศรษฐกิจวิกฤตเพื่อใช้เป็นข้ออ้างนำไปผลักดันนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแต่อย่างใดเพราะเป็นเรื่องของรัฐบาลที่จะดำเนินการแต่ท่านพูดด้วยเจตนาบริสุทธิ์ และนายพิธาเองก็ยอมรับว่าเศรษฐกิจนั้นซึมลึกมาร่วม10ปี และปีที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งไม่มีสงครามหลายจุดทั่วโลกซึ่งกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจเช่นขณะนี้ ถามประชาชนรู้คำตอบว่าเศรษฐกิจตอนนี้กระทบตั้งแต่คนยากจนไปจนถึงบริษัทใหญ่ ส่วนประเด็นที่นายพิธาเตือนรัฐบาลอย่าบริหารเศรษฐกิจแบบหยดน้ำอย่างที่เคยชินแต่ควรบริหารเศรษฐกิจแบบฐานรากว่าความจริงนายพิธาน่าจะรู้ดีว่าจุดแข็งของพรรคเพื่อไทยคือเราเน้นเศรษฐกิจฐานรากเน้นการรดน้ำที่รากนโยบายในอดีตสมัยพรรคไทยรักไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายและความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนเช่นโครงการ30 บาทรักษาทุกโรคการเข้าถึงแหล่งทุนเช่นกองทุนหมู่บ้านหรือกองทุน SML ล้วนนำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจฐานรากและลดความเหลื่อมล้ำความจริงนายพิธาเคยไปทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลสมัยที่ท่านทักษิณเป็นนายกน่าจะเข้าใจประเด็นนี้ดี นายนพดลบอกถึงกรณีที่อดีตนายกทักษิณสัมภาษณ์ว่าคนไม่ชอบหน้าให้ต่างคนต่างอยู่นั้นนัยยะของคำพูดคือแม้มีความเห็นต่างแต่อยู่ในสังคมได้ไม่ต้องขัดแย้งกันและที่เดินทางไปเชียงใหม่ก็ไปไหว้บรรพบุรุษและพบปะประชาชนตามตลาดบ้างเยี่ยมชมผลงานสมัยที่เป็นนายกบ้างการให้ความเห็นเรื่องฝุ่น PM 2.5 ก็เพราะรักและเป็นห่วงประชาชนการไปเชียงใหม่ไม่ใช่การรณรงค์ทางการเมือง แต่การที่นางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลโพสต์พาดพิงในทางที่เสียหายว่าอดีตนายกทักษิณเห็นแก่ตัวไหนบอกจะเลี้ยงหลานไม่ปลงมักใหญ่ไฟสูงอยากเป็นสมเด็จแบบฮุนเซนนั้นตนถือว่าล้ำเส้นไปมากเป็นการใช้จินตนาการและใส่ร้ายอย่างไม่เป็นธรรมการวิจารณ์เช่นนี้ไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลยและสังคมประชาธิปไตยไม่ควรใช้ hate speech หรือวาทกรรมสร้างความเกลียดชังและพรรคเพื่อไทยได้กำชับลูกพรรคแล้วเวลาวิจารณ์ใครควรตั้งบนข้อเท็จจริงให้ความเป็นธรรมและอย่าไปใส่ร้ายหรือใช้ hate speech เพราะไม่เป็นผลดีต่อการพัฒนาประชาธิปไตย